ตอนนี้อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Squid Game Tower บอกก่อนนะว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map ที่ให้เราเนี่ยมาทำการกระโดด tower นั่นเอง มันก็คล้ายๆกับ map กระโดด obby นั่นแหละทุกคน เพียงแต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่านี่เลย มันมีน้องยองฮี หรือว่าน้องโกโกวาเนี่ยอยู่ในนี้ด้วย ให้สังเกตว่านี่เลย คือตอนนี้เนี่ยน้องยองฮีหันหลังใช่ไหม แต่ถ้าเกิดน้องยองฮีหันหน้ามาเนี่ยเราต้องทำการหยุดกระโดด หรือว่าอยู่นิ่งๆบน tower นั่นเอง เดี๋ยวเราจะเริ่มไปเล่นกันเลยดีกว่า คือตอนนี้เนี่ยน้องยองฮีหันหลังตอนนี้เป็นสีเขียวใช่ไหมไป ไปเลยไป โกชี ดีนาสิเกดะ หยุดก่อน หยุดก่อน ถ้าเกิดเราไม่หยุดแล้วก็เราตุยแน่ เป็นการแบบว่าปกติเนี่ยเราต้องแบบวิ่งไปหาน้องยองฮีใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นการกระโดดนั่นเอง อันนี้ทำไงเอ้ยหยุดก่อน อุ้ย เอ้า โหขยับนิดนึงก็ไม่ได้ เห็นไหมทุกคน แค่เราขยับนิดเดียว เราก็ตุยแล้วเอาเปลี่ยนเสื้อก่อน โกชิพีนาสิกเนดะฮึบ คือจะบอกว่าแทบหยุดหายใจอ่ะ หันไปยัง โอเค โกโกวาโกชิพีนาสึเกดะเฮ้ย อย่านะ อย่านะ อย่าเพิ่งหันมา เอ้ย หยุดก่อน หยุดก่อน อู้หยุดก่อน หยุดก่อน ถ้าเกิดเราตุยเนี่ย คือต้องไปเริ่มใหม่เลยทุกคน มา อันนี้โดดยังไง อ๋อ โดดอย่างนี้ เฟิร์บ นี่โดดอย่างนี้ เฟิร์บ เพื่อนนะชิดครับ <laughs> เห็นว่าเพื่อนด้านหลังเรานี่คือชิดตัวเลยนะ เป็นจังหวะที่หยุดพอดี โกโกวาโกชิสึเกดะ หยุดก่อน คือแบบว่าก็ไม่กล้าเดินไง โอเค หยุดก่อนนะ หันไปจ้า หันไป โอเค ไปกันต่อ โกโกวาโกชิ พุนาชิเกดะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จังหวะนี้ขอหยุดก่อนดีกว่า หันมายัง หันมายัง หันมา โอเค หันมา ทุกคนเห็นหน้าน้องยองฮีไหม อันนั้นคือหน้า โอเค อันนี้หันไวมาก ฟึบ ฟึบ อุ้ย อุ้ย ตรงนี้คือที่เราตุยเมื่อกี้นี้ ฟึบ อุ้ย โอ้โห หันมาไวเกิน น้องยองฮี หยุดก่อน หยุดก่อน คือเมื่อกี้นี้เนี่ย เราตุยตรงนี้นะทุกคนนะ หันไป ฟึบ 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 โอเค ผ่านมาได้แล้ว เฮ้ย หันมายัง อ้าว มีกับดัก กับดัก โอ้โห กับตุย จะบอกว่าเราห้ามโดนเส้นขาว โอ้โห ดูท่าเพื่อนคนนี้หยุด <laughs> เป็นท่าหยุดที่แบบ โอเค ห้ามโดนสีขาวไงทุกคนนะ ไปกันต่อ อุ้ย ชีพี่นาสึเกดา เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น หันไป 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 โอ้ รู้สึกว่าอันนี้ต้องใช้ชิปล็อกก็แหละ ฟึบ อันนี้ยาก อันนี้ยาก โอเค ขึ้นมาได้ โกชีพี่นาสึเกดา ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นหรอก หันไปก่อน ตรงนี้เลยไม่ขึ้นหรอกนะ ห้ามขยับ หันมานานมากในรอบนี้ โอเค หันไปแล้ว ขึ้นมาได้แล้วโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวไหลไปไหลไปหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดินโอ้โหมาถึงขนาดนี้แล้วเราจะไม่ไปเริ่มใหม่เราต้องไม่ตุยเราจะไม่ไปเริ่มใหม่หันไปน้องหันไป โอเคโอเคไปกันต่ออันนี้ห้ามโดนอะไรปะเนี่ยอุ้ยมีกับดักหรือเปล่ามีกับดักหรือเปล่าโกชีพีนะเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนเผื่อมันมีกับดักอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้เรามาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้เข้าประตูสีขาวนี้อุ้ยอ๋อว้ามานี่ อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไปไงก่อนอันไหนอุ้ยโอ้โหดูคนนั้นดิคนนั้นตุยไปแล้วมันคือเกมกระจกแล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว จะรู้ไหมเนี่ยว่าอันไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนรู้เหรอ ว่าโกอ้าวเพื่อน เพื่อนไปแล้ว น้องอย่างงี้อย่าโหดกับเราได้ไหมหันมาบ่อยเหลือเกิน อันนี้แน่นอนโหมันมีวิธีโกงไหมเนี่ยนะดูขอดูก่อนเราจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าไหนไปได้อันไหนไปไม่ได้ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว นี่ว่าเรารู้แหละเห็นเพื่อนคนนั้นไหม <laughs> เขาก็โดดนำเราไปแล้วเห็นเพื่อนคนนั้นไหมทุกคนโอเคแสดงว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาเคยเล่นด่านนี้มาก่อน โอเคไปนี่เขาโดดนำเราไปแล้วเรารู้ฟึบว้า <laughs> ขออภัยที่กรี๊ดทุกคนนะขออภัยด้วยคือเมื่อกี้เราเกือบร่วงไงตอนนี้น้องโอเคหันไปแล้วหันไปแล้วฟึบอุ้ยห้ามโดนสีขาว ห้ามโดนสีขาว วาโกชีปีนาเซเกตหยุดก่อน หยุดก่อนโอ้โหใกล้ถึงแล้วมึงเนี่ยเฮ้ยเราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน หันไปแล้วยังไงขึ้นไปโอเคขึ้นไปขึ้นไปว้า โกชีพีนาเซเกตแอะ ล่วง ทุกคนเราล่วงลงมา <laughs> คือเมื่อกี้นี้เราล่วงใช่ไหมก็มากระโดดตรงด่านกระจกใหม่อีกรอบหนึ่งนะซึ่งจะบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอจุโอจุโออาโย โกชีพีดาเสแก <laughs> จะไปถึงเส้นชัยไหมเนี่ยชาตินี้เอาหันไปโอเคไปกันต่อทุกคนมาอันนี้เราก็ถูกวาร์ปเข้าไปในประตูนี้ฟึบโอเค พี่ดาชื่อเกดาให้น้องหันมาก่อนให้น้องยงฮีหันมาก่อนอย่าขยับนะแต่หมุนได้แต่อย่าขยับหมุนตัวได้อยู่แต่ว่าอย่าขยับหันไปหันไปโอเคมาอันนี้เรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าต้องโดดตรงไหนบ้างเรารู้แล้วไปโกจีอย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหัน อย่าเพิ่งหันโอเคอุ้ยคนนี้ตุย โอ้ โหจะบอกว่าเป็น map tower ที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็ยากพอควรไปทุกคนอันนี้ห้ามโดนสีขาวเฮ้ย โกว่าอ่ะตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งโดดดีกว่า อย่าเพิ่งโดดดีกว่าเพราะว่าเราต้องไต่ขึ้นไปสูงให้น้องหันมาก่อนหันไปหันไปโอเคหันไปคราวนี้เราก็ไต่ขึ้นไปทุกคนไต่ขึ้นไป โอเคอุ้ยมาถึงได้ขนาดนี้แล้ว พี่ยาเชเกดาให้หันมาก่อนโอเคหันมาก่อนอย่าเพิ่งขยับเราก็ไม่กล้าขยับไงตอนนี้โอเคหันไปแล้วโกโกชิอ้าวโหเดี๋ยวนะกำแพงหนาซะด้วย ว้าวเฮ้ยไต่ขึ้นได้เหรอเดี๋ยวเพิ่งยังไม่กล้าหันวู้รู้สึกว่าตอนนี้เราเข้าใกล้น้องยงฮีมากขึ้นเหมือนกับว่าเส้นชัยอะอยู่ไม่ไกลแต่ประเด็นคือ กำแพงหนามากทุกคน โกวาโกจิโอ้โหกำแพงหนาจริงโอ้เดี๋ยวนะขอหยุดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องหันมาไวขอหยุดก่อนตื่นเต้นมากดูทุกคนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะซึ่งกำแพงอะหนามากกำแพงเป็นอะไรที่หนามากโอเคอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอ้าว ไปไหนต่อเดี๋ยวโอ้โหเกลียดมากบอกเลยว่าเกลียดนี้มากเดี๋ยวโอ้ยากจริงอ้าวโอเคหันมาก่อนหันมาก่อนนะหันมานานด้วยคราวนี้ได้จ้องตากับน้องยองฮีแล้วโอเคหันไปแล้วโอ้โหอันนี้คือแบบโอ้ โอ้ โอ้คือจะบอกว่าไม่ชอบด่านกระโดดแบบนี้เลยทุกคนมันยากตรงที่ว่าเราอะต้องกระโดดขึ้นไปด้านแบบเนี้ยเดี๋ยวนะโกชิเดี๋ยวโอ้ยากจริงยากจังอ่ะให้หันมาก่อนแล้วกันนะโอ้ยหันมาไวเหลือเกินนะแถมหันมาทีหันมานานอีกเอาหันไปวู้เดี๋ยวอันนี้จะล่วงไหมเนี่ย ว้าว ว้าวโกเชียโอเค วู้ โหทุกคนจะบอกว่ามันไม่ได้แค่มีไอ้ตรงนี้อันเดียวดิเราต้องไปตรงนู้นอีกอะโอเคกระโดดไปฟึบว้าว <laughs> น้องยองฮีทำไมด่านกระโดดน้องยากจังเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราเดินไปตรงนั้นเลยไม่ได้หรอเนี่ยเราเดินมาหาน้องยองฮีตรงนี้เลยไม่ได้หรอหรือยังไง โกชี พีนาสึเกดะอ๋อมันเป็นแบบทางตันทุกคนมันเป็นทางตันเราไม่สามารถเดินเข้าไปหาน้องยองฮีได้อ้าว <laughs> ก็ถือว่าเป็น Squid Game Tower ที่ค่อนข้างยากสำหรับพี่นิวนะแต่ว่าถ้าเกิดใครถนัด map Tower เนี่ยก็ให้เข้ามาเล่นได้นะทุกคนนะเอ๊ะรู้สึกว่าเดี๋ยวนะพิมพ์คำว่าอะไรเนี่ย slash coblock จะได้ขาด้วนมาเหรออุ๊ยโอ้โหทุกคนแจ่มมากเลยอะไหนเราลองพิมพ์บ้างดิ slash coblock อ่ะนี่เลยพิมพ์แล้วอุ๊ยโอ้โหได้ขาด้วนมาใช้ฟรีๆเลยทุกคนใน map นี้เห็นไหมนี่ถ้าเกิดพิมพ์คำว่า slash coblock เนี่ยจะได้ขาด้วนมาใช้ด้วยถ้าเกิดพิมพ์คำว่า headless เนี่ยก็จะได้หัวล่องหนมาใช้ด้วยเหมือนกันนี่ต่อไปเดี๋ยวจะลองมาเล่น map นี้กันซึ่งใน map นี้เนี่ยก็เป็น map เกี่ยวกับ Squid Game เหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็น map ที่ทำได้ดีมากๆอีก map หนึ่งถ้าเกิดเราจะเข้าไปเล่นแล้วก็เดินเข้าไปในนี้นี่เดินเข้ามาในที่สีชมพูอันนี้นะทุกคนนะเหมือนกับว่าใน map นี้เนี่ยมันรองรับคนเข้ามาได้ประมาณ100คนอย่าบอกนะว่าต้องให้คนเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยกัน100คนก่อนถึงจะเข้าไปเล่นในเกมได้ตอนนี้จะครบแล้วจะครบ100คนแล้วโอเค ไปกันเลยเพราะว่านี่ไงครบหรือยังอีกหนึ่งคนครบแล้วโอเคครบ100คนจริงด้วยนะเกมถึงจะเริ่มด่านแรกเนี่ยน่าจะเป็นของน้องยองฮีนี่แหละใช่เลยนี่ไงประตูเปิดแล้วโอ้โห ก็อย่างที่บอกนะว่าใน map นี้เนี่ยมันสามารถมีการแบบผลักกันได้นะเอ้ยโอ้โหเห็นไหมเมื่อกี้อุ้ยนั่นไงผลักกันได้ทุกคนเห็นไหมคือแบบว่าคือเราต้องแบบอยู่คนเดียวอะคือแบบอย่าให้เพื่อนมาอยู่ด้านอย่าให้เพื่อนมาอยู่ด้านหลังเรานะคือตอนนี้ก็อ่ะโอเคกินไลน์แล้วกินไลน์แล้วไปเอ้ยโอเค ยังไงยังไงโอ้โหจะบอกว่าคนตายเกลื่อนเลยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมว่านายคนนั้นผลักเพื่อนน่ะอุ้ยอุ้ยเบคอนเบคอน แบบนี้มันโหดแบบนี้เหรอเนี่ยทำไมแบบนี้มันถึงโหดแบบอุ้ยนี่ไงเราถึงได้อยู่คนเดียวนี่ไงยังไงหันมาอีกไหมหันมาอีกแล้วหยุดสิหยุดสิเหลือ30วิทุกคนมาเอาใจช่วยกันจะเข้าเส้นชัยทันไหมน้องยงฮีก็หันมานานเหลือเกินเฮ้ยเหลือ20วิเหลือ20วิ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวหันไปก่อนหันไปหันไปเลยเย้โอเคอ้าวเฮ้ยโหนี่มีคนแกล้งเราเห็นไหมทุกคนเนี่ยผลักเหรอเมื่อกี้ในผลักเหรอนี่ผลักคืนเลยผลักคืนเลยจะบอกว่าใน map นี้มันโหดตรงที่ว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถแกล้งกันได้นะก็ช่วงนี้เนี่ย map ที่เกี่ยวกับ Squid Game ก็มีหลาย map มากๆนะก็ลองเลือกเข้ามาเล่นดูกันได้บอกเลยว่าในแต่ละ map นี่คือทำดีมากๆนะก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะถามจริงว่าเราจะชนะเมื่อไหร่ฮะคือเขาจะทำยากเกินไปไหม tower นี้ถ้าเกิดใครชนะแล้ว ก็คอมเมนต์บอกพี่นิวด้วยนะว่าใครไปถึงเส้นชัยแล้วจะบอกว่าน้องยงฮีโหดมากเลยอ่ะใน map tower map นี้